หลังจากที่นางเอกสาวขวัญ อุษามณีเปิดใจถึงเรื่องความสวยของตัวเองว่า เธอไม่ได้ฉีดฟิลเลอร์โบท็อกซ์ไม่ได้ทำอะไรเลย หน้าตึงแบบนี้โดยธรรมชาติสวยแบบออร์แกนิก การดูแลตัวเองควรจะนอนเร็วทานอาหารที่มีประโยชน์ เลือกใช้ความเป็นเวชสำอางการดีท็อกซ์การออกกำลังกายควรเล่นบอดี้เวทและโยคะประสบการณ์มันต้องดูแลตัวเองจากภายใน ต่อมานะคะเพจของเจ๊มอย108ได้โพสต์บทความสัมภาษณ์สั้นๆของขวัญ อุษามณีว่า สวยธรรมชาติค่ะฟิลเลอร์กับโบท็อกซ์ไม่มี ตึงโดยธรรมชาติไม่ได้ทำอะไรเลยพ่อแม่ทำมาให้แล้วสวยครบด้วยออร์แกนิกไม่เชื่อเรื่องการเอาสิ่งแปลกปลอมภายนอกเข้าไปข้างในส่วนเรื่องการดูแลตัวเองคือนอนเร็วถ้านอนแบบขวัญตี 3ก็ไม่ได้กินอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายค่ะงานนี้นะคะก็มีเหล่าชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย